ต่อนะครับเมื่อสักครู่ถามเยอะเรื่องความร่วมมือจากเพื่อนบ้าน แล้วฝั่งไทยล่ะครับข้าราชการในท้องถิ่นเนี่ยเขาให้ความร่วมมือดีไหมครับอาจารย์
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าด้วยความเป็นสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง
ครับ
นะครับที่เราไปในนามของ กองบัญชาการกองทัพไทยตรงนี้เนี่ย
ฮะ
ต้องเรียนครับว่าหน่วยงานในพื้นที่ได้ที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ย
ครับ
ได้ให้ความอนุเคราะห์กับพวกเราเป็นอย่างดี นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน่วยทหารพัฒนา
อืม ครับ
นะครับในส่วนของ ทาง สายปกครองท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านนายอำเภอนะครับรวมไปถึงสำนักงานเกษตรที่สูงที่จะเป็นต้นแบบตรงนั้นเนี่ยฮะก็ได้ให้ความอนุเคราะห์กับพวกเราเป็นอย่างสูง
ครับ ฮะ ครับ
นะครับได้ให้ความร่วมมือในการที่ทำให้โครงการของเราเนี่ยสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี
อืม เขาเป็นข้าราชการในพื้นที่ก็แน่นอนความสามารถในการประสานความใกล้ชิดก็จะง่าย
ครับผม
ในการติดต่อนี้ก็ช่วยเต็มที่
ครับผมแล้วก็ได้ประสานไปยังหน่วยข้าราชการทางฝั่งพม่าด้วยเพื่อนบ้านด้วยเพราะว่าอย่างที่เรียนครับว่าเมื่อเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเขาก็ย่อมมีเกิดความสนิทสนมของเขาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ
เมื่อเรามีโครงการที่ดีๆเข้าไปอย่างนี้เนี่ยเขาก็ตอบรับเป็นอย่างดี
อืม ครับ อื
นะครับในวันที่พวกเราได้เดินทางไปทอดพระป่า
ม ครับ
ที่ผ่านมานะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ผมเชื่อว่าทุกคนที่ไปในวันนั้นเนี่ยได้เห็นภาพแห่งความประทับใจ
ครับ
เป็นภาพแห่งความร่วมมือ
อืม
ระหว่าง พี่น้องคนไทยด้วยกันเอง
ครับ
ระหว่างพี่น้องของคนพม่า นะครับวันนั้นเมื่อเราเดินทางไปถึง
อืม
ปากประตูวัดเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเห็นคนพม่าเนี่ยมายืนต้อนรับ ทางพวกเรา
อืม อืม
เป็นแถวแนวเรียง จากทางวัดเข้าถึงหน้าศาลาเนี่ยนะครับเป็นกิโล
ครับ อ่า
นะครับ เขาว่าเขาดีใจมากที่วันนั้นพวกเราได้เดินทางไปจัดโครงการต่างๆเหล่านี้ให้เขา
อ่า อื
นะครับซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าความดีใจอย่างนี้เป็นสิ่งที่
ม นี่ นี่ใช่ไหมฮะเป็นกิโลเลยใช่ไหมฮะ
ฮะ เป็นกิโลครับ
ยืนเรียงแถวรอต้อนรับ
ใช่ครับเนี่ยฮะ เมื่อเราเดินทางไปถึงตรงนี้นะครับ ทางท่านเจ้าอาวาสโดย คณะสงฆ์ก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องในวัดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนบริเวณตรงนั้นเนี่ยได้ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ อืมอืม
ทางท่านนายอำเภอพญาตองซูได้ มีการเตรียมความพร้อมในส่วนของการทอดพระป่าในวันนั้นไว้อย่างยิ่งนะครับเป็นอย่างดีเลย
เราคาดหมายไหมว่าเราจะไปเจอการต้อนรับแบบนี้ <laughs> ตอนแรกตอนที่ไปใหม่ๆคาดหมายเนี่ย
เออ ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นเลยครับ <laughs> ครับใช่ใช่ใช่ฮะ
คือเขาคงต้อนรับแหละแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมฮะ อืมโอ้แต่เขาก็เต็มที่เลยนะครับ
เต็มที่เลยครับ
อืม
และยิ่งช่วงนั้นนะฮะจะเป็นช่วงที่ใกล้วันเลือกตั้งของพม่าด้วยนะครับจะเห็นได้ว่า
อ่าอ่า
ในส่วนของพม่าเองเนี่ยเขาก็ ตรงนี้เป็นเพื่อในช่วงของการมอบศูนย์การเรียนรู้นะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของคนพม่าเองเนี่ยตอนนั้นเขาใกล้เลือกตั้งเขาก็จะมีทางฝั่งของรัฐบาล
ครับ
ของพม่ากับฝั่งของฝ่ายค้านที่เตรียมที่จะรณรงค์การเลือกตั้งแต่เขาก็ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนั้นอย่างดี
อื
นะครับโดยที่ไม่มีการติดอกติดใจอะไร
ม
ถือว่าศาสนาที่เราใช้เป็นจุดเชื่อมต่อในวันนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง
อืม ถ้าใครจะไปพม่าก็ต้องเอาเรื่องศาสนานำนะท่าน <laughs> โปสุดแล้วใช่ไหมครับ <laughs> แล้วอย่างเลยคุณสมศักดิ์ฮะอย่างพม่าเนี่ยเข้าใจแล้วล่ะแต่มีคนไทยแบบติงไหมครับว่าทำไมอะบ้านเรายังไม่เจริญเลยทำไมต้องพัฒนาให้เขา มีไหมฮะเคยได้ยินกระแสแบบนี้ไหมฮะ
มีครับมีครับ มีครับโอ้แน่นอนเลยครับเพราะว่ามีว่าพูดถึงว่าทำไมไม่พัฒนาบ้านเราก่อนนะไปทำบ้านเขาทำไมนะครับก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าในอีก3ปีข้างหน้าที่เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
อ่า ครับ อืม
ถ้าเกิดช่องว่างระหว่างชายแดน2ประเทศ
ครับ
ครับบ้านหนึ่งรวยอีกบ้านหนึ่งไม่มีจะกินถามว่าปัญหาเกิดขึ้นไหม เกิดขึ้นแน่นอนถูกไหมครับเพราะมันมีช่องว่างตรงนี้เกิดขึ้น
อืม อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องการทำให้ช่องว่างเนี่ยมันใกล้เคียงกันเราลดช่องว่างลง
ครับ
ถ้าลดช่องว่างลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่มารบกวน ถูกไหมครับปัญหาอาชญากรรมปัญหาการหลบหนีการเข้าเมืองอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืม ครับ
ยาเสพติดก็จะลดลง ครับนี่คือประเด็น
แล้ว เราก็ต้องอธิบายให้คนไทยบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเข้าใจพอสมควร
ใช่ครับ ถูกต้องครับนั่นคือในกลุ่มที่นักศึกษาก็ลงไป สำรวจข้อมูล
อืมอืม
ก็ได้ สื่อสารในประเด็นนี้ให้กับทางฝั่งของคนไทยเราเองด้วย
คือเราต้องชี้แจงทั้งฝั่งของคนไทยด้วย
ครับ
แล้วก็ต้องทำความไว้เนื้อเชื่อใจให้เกิดขึ้นกับฝั่งพม่าด้วย
ครับ
ทำไปพร้อมๆกันนี่
ทำไปพร้อมๆกัน
ยากไหมครับ
ก็พอสมควรแต่ว่าอย่าลืมว่าเราลงไปเนี่ยด้วยเจตนาดี
ครับ
และเขาก็เห็นว่าเราไปเนี่ยเราไม่ได้มีผลประโยชน์
ครับ
เราไปทำเพื่อพวกเขา ทำเพื่อให้สังคมในพื้นที่จริงๆ
อืม ครับ
ครับตรงนี้เลยเป็นเกิดที่เป็นสิ่งที่เขาไม่คลางแคลงใจ
ครับท่านปานสิริทำงานเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงก็มาพอสมควรเนี่ยนะครับถ้าเราจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกับประเทศพม่าเนี่ย มันมีหลักยึดอะไรบ้างไหมฮะ ที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้มีไหมครับ
ต้องยกตัวอย่างกรณีสังขบุรีโมเดลเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เป็นความสำเร็จที่เอามาโชว์ได้แล้วยืนยันได้ว่า ความจริงใจ
ครับ
กับพี่น้องเพื่อนบ้านของเราเนี่ย
ฮะ
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เขาเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ
ครับ
พูดกันอย่างตรงไปตรงมา
อืม
ไม่มี อะไรซ่อนเร้นเป็นเงื่อนงำ
ครับ ครับ
ว่าเราจะไปหลอกเอาอะไรเขา
อืม
เราพูดกันตรงไปตรงมาทั้งคนไทยฝั่งเราเองท่านนายอำเภอท่านนายกอบต.ทั้ง3ตำบลนะครับ
ครับ
ลงมาช่วยกันกูลีกูจอมาวิ่งอยู่ที่วัดเนี่ยมาก่อนเราซะอีกครับ
ฮะ
ก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงเนี่ยท่านนายกอบต.ไล่โว่เองเนี่ยท่านมาก่อนแล้วนั่งรออยู่ที่วัดเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับเราอย่างที่ท่านสงสัยว่าเอ๊ะเราไปสื่อสารกันได้ไหมอะไร
อืม
ตรงนี้ก็เราได้อาศัยคนพื้นที่นี่แหละครับ
แต่ความจริงใจจะออกจากส่วนกลางของบ้านเราไม่ได้ต้องอาศัยคนในพื้นที่ด้วยซึ่งเราก็ต้องเลือกเจาะให้ดีว่าในพื้นที่นั้นความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติเป็นยังไง
ใช่ ครับ
ซึ่งมัน อย่างสังขะนี้ไม่น่ามีปัญหาละ
ครับ
แม่สอดจะใช้โมเดลของสังขะไปได้ไหมครับ
ได้แน่นอนครับได้แน่นอน
เชียงรายได้ไหมครับ
ได้ทุกประเทศเลยครับ
ฝั่งลาวก็ได้ใช่ไหมฮะฝั่งกัมพูชาก็ได้
ต้องยืนยันใช่ ได้ครับ เพราะว่าทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจที่เรามอบให้เขา
อืมอืม
เพราะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้จริง
ครับ
ว่าความอยู่รอดของคนในพื้นที่
อืม
โดย ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เราพิสูจน์ให้เห็นได้
ครับ
ครับผม
แล้วการดำเนินการเข้าไปต้องไม่รู้สึก ไม่ได้ตั้งต้นจะไปเอาเปรียบเขาด้วย
ใช่ครับเราให้ เราคือผู้ไปให้
อ่า อืม สังขละบุรีโมเดลเนี่ยสรุปออกมาเป็นรูปธรรมชัดเจนพอเห็นผลพอสมควรล่าสุดก็เสนอครม.ไปแล้ว
ครับผม
เสนอรัฐบาลไปแล้ว
มีได้เสนอที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะนำเรียนท่านกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี
เสนอที่ทำเนียบรัฐบาล ครับ
ซึ่ง ก็ได้มีบัญชาให้ท่านรองนายกฝ่ายความมั่นคงคือพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา
ครับ
มารับฟังการแถลงผลของนักศึกษาแทน เดี๋ยวผมให้ท่านดร.ชัยรัตน์เล่าให้ฟัง
อืม ยังไงฮะยังไงบ้างฮะรัฐบาลท่าทีรัฐบาลหลังจากที่ฟังแล้ว
ครับ ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อผลงานของเราสำเร็จเป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับเราก็มีการนำเสนอผลงาน
ครับ ครับ
นะครับเราได้มีโอกาสไปนำเสนอผลงานของเราเนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
นะครับในวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ฮะ
ท่านพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภาเนี่ยท่านได้กรุณามา รับทราบแล้วก็ฟังแนวทางของพวกเราในวันนั้นนะครับว่าจากการศึกษาของพวกเราเนี่ย ได้ผลงานการศึกษาออกมาเป็นอย่างไร
อืม
นะครับ รูปธรรมของแนวทางการศึกษาในวันนั้นเนี่ย ท่านเองท่านได้เอ่ยปากชมเลยครับว่า แนวทางการพัฒนาโดยอาศัยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นแนวทางที่เดินมาถูกทางแล้ว
ครับ
นะครับแล้วเรียนอีกนิดนึงว่าในวันนั้นเนี่ยเราได้มีโอกาสเรียนเชิญทูตจาก
อืม
10 ประเทศอาเซียนมาร่วมรับฟังด้วย
ครับ
นะครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางทูตของพม่านะครับทางท่านทูตของพม่าเนี่ยได้เอ่ยปากชมกับผมเลยว่าแนวทางที่ทำเนี่ยคิดได้ยังไง
อ่า
ทำไมมันถึงออกมารูปธรรมถึงเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยแนวทางนี้เป็นแนวทางที่เดินมาถูกทางเป็นอย่างยิ่งเลย
อืม
แล้วก็อยากให้ขยายผลต่ออย่าหยุดยั้ง
ครับ
นะครับวันนั้นได้รับคำชมจากทางท่านทูตเป็นอย่างยิ่ง
ดูจากปฏิกิริยาตอบสนองทั้งจากฝั่งรัฐบาลไทยเองเนี่ยนะครับแล้วก็ฝั่งพม่าเองเนี่ย คิดว่าการดำเนินการในฝั่งพม่านี่คงจะสบายละ นอกจากสังขารไปที่อื่นก็คงสบายแล้วเพราะว่าหน่วยงานภาครัฐเห็นรูปธรรมชัดเจนว่า
ครับ
ได้ผลสำเร็จจริงๆนี่นะครับแล้วทางฝั่งลาวล่ะครับท่าน ฝั่งลาวนี่เราจะไปทางเดียวกันได้จริงๆแล้ว
ไปได้ครับไปได้แน่นอนครับเพราะว่าทางฝั่งลาวเนี่ย เรายิ่งใกล้ชิดกันมากมากกว่าพม่าอีกครับ
ยิ่งจะง่ายกว่าเลยซ้ำไปไหมเพราะผู้ภาษาก็ไม่ต้องแปลอะไรกันมากมาย
ครับง่ายกว่า ใช่ครับใช่ครับการสื่อสารไม่มีปัญหาเลย
อืมจะถูกหยิบไปใช้ไหมฮะหรือว่าการหยิบไปใช้เนี่ยขึ้นอยู่กับรัฐบาลหรือว่ายังไงฮะ
แล้ว การหยิบไปใช้เนี่ยผมคิดว่ามีองค์กรที่รองรับในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นกระทรวงเกษตรเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วที่จะเข้าไปยกโมเดลนี้ไปเนี่ยแล้วไปศึกษา
ครับ อืม
หารือกันกับพี่น้องชาวลาวก
ครับ
็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะพี่น้องชาวลาวเนี่ยให้ความยกย่องเทิดทูนสถาบันของเราเป็นอย่างมากณเวลานี้เนี่ยเขามีความปลาบปลื้มทุกครั้งที่องค์สมเด็จพระเทพเสด็จไปเยือนประเทศลาวเนี่ยนะครับ
อืม